สวัสดีครับผมสุภลักษณ์มหาวันนะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการติดตั้ง Pro Evolution Soccer 2017 นะครับ เมื่อเราแตกไฟล์มาเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บนะครับ มันจะมีตัวติดตั้งก็คือ Setup แล้วก็ตัว Patch แล้วก็ตัว Crack นะครับ ก็ดับเบิลคลิกเข้าไปที่ตัวติดตั้งนะครับ โดยใช้โปรแกรม Ultra ISO นะครับ หรือว่า Daemon Tool ก็ได้นะ แล้วก็ mod ไปนะ mount disk image นะ เมาส์ไป เสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บ ก็จะขึ้นอยู่ที่ CD drive นะครับ drive F ของผมเป็น drive F แล้วก็กดติดตั้งตรงนี้นะครับ ก็คือ Setup นั่นเอง คลิกขวาไป Run Admin ครับ แล้วก็ติดตั้งได้ C ได้ D ก็ว่ากันไปนะครับ ก็กด next แล้วก็ไม่ต้องสร้าง shortcut ตรง Start Menu นะครับก็กด next ไป ไม่ต้องสร้าง shortcut สร้างไว้ที่หน้า Desktop นะครับ ก็กด next ไป install ก็รอให้ติดตั้งจนเสร็จครับ โอเคครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้เรากด finish นะครับ ต่อไปมาติดตั้งตัว patch ตัว patch 2.0 นะครับ ตัว patch ตัวนี้ นะ ก็ให้ติดตั้งเป็น patch 2.0 ก่อน นำคลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็กดติดตั้งตรงนี้นะ ก็กด Run Admin เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วให้เรากด exit ครับ แล้วก็กด patch ต่อไปครับเป็น patch 2.1 นะครับ ก็กดติดตั้งเหมือนกันครับ Setup แล้วก็ Run Admin ก็กด next ไปครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยเรากด exit ครับ แล้วก็ไปที่ตัว crack นะครับโฟลเดอร์ที่ 3 ตัว crack นั่นเอง ก็ copy นะครับ copy มาทั้งหมด แล้วก็ไปใส่ไว้ในตัวเกมนะครับ PES 2017 ตรงนี้ครับ ตัวนี้ เอาไปวางทับตัวเกม โอเคครับ ก็วางทับลงไป กด continue ก็จะได้อยู่ 3 ตัวนะครับ ที่ทับลงไปในตัวเกม โอเคครับ ก็ setting ครับ ตั้งค่าหน้าจอก่อนนะครับ Windows Mode โอเค หน้าจอ 800 600 นะ ปรับโลก่อนนะ โอเค แล้วก็ลองเข้าเกม คลิกขวาแล้วก็ Run Admin ครับ โอเค เข้าเกมตัวนี้นะครับ เข้าเกมชื่อ Pro Evolution Soccer นะครับ 2017 โอเค ทดสอบเข้าเกมดูครั้งแรกนะครับ นี่ผมปิดเสียงไว้อยู่นะครับ เดี๋ยวเปิดเสียงให้ดู โอเค ก็ลองมาเข้าเกมกันดูก่อนนะครับ ผมยังไม่ได้ตั้งค่าจอยอะไรนะครับ ตอนนี้ โอเค ตั้งแบบพื้นฐานแต่ผมจะใช้คีย์บอร์ดก่อนนะครับ ลิเวอร์พูลมาแรงครับ สำหรับปีนี้ จัดไป เชลซี เชลซีมีไหนเอ่ย ลอง ลิเวอร์พูลกับ บาร์เซโลนาดูก่อนนะ บาร์ซ่านั่นเอง
The warmest of welcomes to you. We await the conclusion of the pre-game formalities. I'm Peter Drury, and it's a pleasure to be alongside Jim Beglin. Thanks, Peter. It's a pleasure and a privilege for me to be here. The lineups, we can have a look at them now.
So it's away we go then. What do you think this turns on, Jim? It's got to be the little chief, Javier Mascherano, uncompromising and ready to tackle anything that moves, and he does so with tenacity and grit. It shouldn't take long for him to make his mark. <laughs> I wonder whether that has anything to do with you being a defender once upon a time, Jim. Good save, really well read. Well, the ball's come loose and the chase is on. Wonderful quick feet. Goes for goal!
ระบบภาพยังคงชัดอยู่นะ
Oh, he's showing a lack of urgency. Yeah, he just took too long to make his mind up. What a big opportunity missed then. I just really like the way they've started with such intensity, Peter. Where to from here? And it's Coutinho. Jordi Alba pumps it upfield. Berto Moreno. Philippe Coutinho. Milner. Now it's Luis Suarez.
ประมาณนี้นะครับ
Busquets. Daniel Alves.
เดี๋ยวคลิปจะยาวไป
Barcelona are experts at this stylish possession-based game.
ขอจบคลิป วิดีโอเพียงเท่านี้นะครับ
Oh, we're talking tiki-taka. A lot of short, crisp passing, and once the ball is lost,
เดี๋ยว รอให้มันจริงสัก ลูก
they quickly try to win it back. Luis Suarez gets it back. Oh, he's broken through. Goal!
โอเคครับผม
Barcelona! The breakthrough strike!
ดูความเหมือนจริงนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ปรับ Full HD หรือว่า
Luis Suarez
ปรับ
with the smoothest one-on-one finish.
ขนาดภาพคุณภาพ High นะครับอันนี้ปรับ แค่ Low
He is one very cool customer. Peter, I can tell you that was nothing short of a cold-blooded execution.
ความ ภาพคมชัด ความเสมือนจริงของตัวนักเตะเองก็โอเคนะครับ ได้นำมาทดสอบกันพอคร่าวๆก่อนนะครับ 2017 โอเคครับ กับผมสุภลักษณ์มหาวันก็ขอจบคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ